ขอแต่งใช่ไหม จียอนไม่คาดหวังฮั่นขอแต่งแต่รอมา 6 ปีแล้ว หลังฝ่ายชายคอมเมนต์ถามพร้อมเปลี่ยนสเตตัสหรือยัง เป็นคู่รักคู่ฮาพ่วงตำแหน่งคู่รักสายเปย์อีกด้วยสำหรับคู่ของนักแสดงสาวซอจียอน และนักร้องสุดหล่อฮั่นอิสริยะมีโมเมนต์หวานให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดทำเอาหลายคนกรี๊ดเมื่อหนุ่มฮั่นคอมเมนต์ถามจียอนที่โพสต์อวยพรวันคล้ายวันเกิดว่า พร้อมเปลี่ยนสเตตัสยังคะ ซึ่งจียอนได้ตามคำถามเรื่องนี้ว่าถึงประโยคที่ฮั่นแฟนหนุ่มคอมเมนต์ถาม ปีนี้จริงๆเรียบง่ายค่ะไม่ได้มีอะไรแค่บอกเขาว่า Happy Birthday แล้ว ก็ไปกินข้าวกับเพื่อนๆเป่าเค้กแค่นั้นมีเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษไหมจริงๆ ไม่มีเลยค่ะ หัวเราะ เพราะทำไปก็เท่านั้น เพราะเขาจะรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะเราเป็นคนที่เซอร์ไพรส์ไม่เก่งอยู่แล้วคหน้ากับตาจะออกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนเลิกหลักง่าย หัวเราะ ตรงๆไปเลยอยากได้อะไรก็ไปซื้อ ปีนี้ไม่ค่อยเปย์ค่ะ หัวเราะ คือเขาอยากได้ก็ซื้อให้ซะมากกว่า แต่ปีนี้ได้อยู่กับเพื่อนๆมากขึ้น ก็เลยได้ความอบอุ่นแต่ปีนี้พิเศษหน่อย ก็คือมีคุณแม่กับพี่ชายมาจากเกาหลีด้วย ก็เลยได้มาอยู่ด้วยกัน แต่คนไปคลิกกับคอมเมนต์ฮั่นว่าพร้อมจะเปลี่ยนสเตตัสหรือยัง พูดไปอย่างนั้นแหละค่ะ หัวเราะ เขาไม่เคยพูดแบบนั้นกับหนูเลยนะหมายถึงชีวิตส่วนตัว ตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่าเขาคอมเมนต์ไว้ด้วย พออีกวันหนึ่งถึงเห็นว่ามีข่าวหนูก็ถึงรู้ว่ามีเขียนแบบนี้ด้วยเหรือหนูก็กลับไปดูอ้าว มีจริงๆด้วยว่าพออ่านแล้วในใจก็คิดว่าแหม หัวเราะ แต่หนูก็ไม่ได้ถามเขาและไม่อยากถามหนูกลัวเสียใจ แกล้งทำเสียงจะร้องไห้ ถ้าเขาพร้อมมาก็รอตอนนั้นแหละ ก็จะไม่ได้คาดหวังใดๆ แต่ถ้าเขาขอจริงๆเราก็พร้อมใช่ไหม แต่เขาไม่เคยส่งสัญญาณเลยค่ะ หัวเราะ นี่คือการส่งสัญญาณแล้ว หรือคะก็รอดูต่อไป จริงๆ หนูก็ไม่รู้ว่าการพร้อมมีสามีต้องยังไงถึงจะพูดได้ว่านี่คือพร้อมแล้ว หนูก็ยังไม่ค่อยแน่ใจแต่ก็รอมานาน หัวเราะ รอมาสักพักแล้วปีนี้ก็6 ปีกว่าแล้ว แต่ก็ไม่มีแววหนูก็อยู่กับเขาไปเรื่อยๆ ไม่ได้คาดหวังหรืออะไร ก็คือมีคุยกันบ้าง แต่ก็รออยู่ หัวเราะ เหมือนจะวันนี้หรือเปล่านะแต่ก็ไม่มีอะไร หัวเราะ ก็โอเค วาเลนไทน์นี้จะมีหวังไหมหนูไม่ได้หวังอะไร เดี๋ยวหนูจะเสียใจแต่หนูรอ หัวเราะ มีคนมาขอไข่เราไปจะทำลูก คุณรัศมีแขค่ะจริงๆ ตอนนี้นางก็ยังหวังอยู่ค่ะ แต่หนูก็ไม่แน่ใจว่าในร่างกายหนูมีไข่พอไหม หัวเราะ เพราะหนูยังไม่เคยไปตรวจด้วย และเริ่มมีอายุแล้ว ด้วยไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยล่าสุด นางก็ไปใช้แอปผสมหน้าออกมาก็คือรัศมีแขคมีของหนูโผล่มาแค่นิดหน่อย แต่ใดๆคือรัศมีแข หัวเราะ ก็น่ารักดีค่ะแต่ก็สงสารลูกสงสารเด็กมากกว่าเพราะเขาก็จะงงไงคะใครเป็นแม่จริงอะไรอย่างนี้ ยิ้ม ต้องเก็บไว้ของตัวเองก่อนมีแต่ควรให้ทำนะคะ แต่หนูก็ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าไปตรวจก็จะรู้เลยว่าไข่เราแข็งแรงไหม เราเริ่มจะคิดเก็บหรือยังเพราะพออายุมากขึ้นจะเริ่มมียาก จริงๆ หนูก็คิดค่ะหนูก็ชอบเด็กมาก แต่หนูก็ไม่เคยเป็นคุณแม่เนอะหนูแค่ไม่มั่นใจกับตัวเองว่าหนูสามารถเลี้ยงคนคนหนึ่งให้เป็นคนดีได้หรือเปล่า เรื่องมีลูกมีครอบครัวเขาก็เคยพูดค่ะถามว่า อยากมีไหม ก็อยากมีแต่แค่รู้สึกว่า ตอนนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างสังคมด้วย เราก็ต้องคิดหนัก มีอะไรจะฝากบอกฮั่นไหม ก็ไม่ได้หวังอะไรเลยค่ะ แต่รอมานาน แกล้งทำเสียงสั่น ทำเล็บทุกวัน หัวเราะ